เอาเลยพอบีบสวิตช์มาที่ forward คือด้านซ้าย คือป้อนอ้อยเข้า
เข้าไปเลยนะ
ใช่ครับ เรียบร้อย
โอ้ มันต้องผ่าแล้วใหญ่ต้องผ่า
ถ้าลำขนาดนี้ไม่ต้องผ่าก็ได้ครับเพราะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ครับใหญ่อยู่ โอ้ที่สวนจะได้ผ่าหมดแล้ว
ฮะ
ที่สวนอ้อยลำใหญ่
มันใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใหญ่สวยโอ้ยอ้อย
มาส่งเครื่องคัน F5 800 วัตต์ pro plus นะครับ 18 ลูกปืนนะครับ 25,500 บาทนะครับตรงนี้กำลังทดสอบเครื่องเอา ลำที่3
เดี๋ยวพา
test
โอนเวียงเลย
นี่กำลังคั้นออกมา ใส่เลยครับ
โอ้ยช้างกินเลยแตกปวดปวดเลย โอ้แตกตัวเองเลย
อะไรพอ
แตกตัวเองมันเหรอ ลำอ้อย
อยู่วันนี้มาส่งที่บ้านหนองกะยังนะครับตำบลนาสะเม็งอำเภอ ดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้กำลัง test เครื่อง กันอยู่นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ถ้า ผมไปได้นะผมก็จะส่งถึงบ้าน ถ้ามันไกลมากก็จะส่งเป็นขนส่งจากบริษัท TP Logistics นะครับ ไปส่งให้ถึงบ้านเหมือนกัน นะครับ ก็สนใจก็ 0863152145 นะครับ
พาจะสีพวกเรื่องนั่นแหละแม่ งัดพุ่นงัดที่นะ โอ้ขึ้นแล้ว ใหญ่เกินเนาะ
ได้ครับได้ได้ได้
ลองเลยวะ โอ้ย
เอาเราเอาก่อนก็ได้ครับพอก่อนก็ได้ครับจะเต็มเหยือกแล้ว เดี๋ยวค่อยคั้นก็ได้ครับ ครับ
อยู่เดียวเลย
ครับ
โอ้ยโอ้ยไปเลย ว่าน้ำลายบ่
ห้อยป้องสั้นของผมน้ำมัน ไม่ดีช่วงนึง
เขียว
นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0863152145 นะครับ รุ่นนี้ F5 800 วัตต์ pro plus นะครับ 25,500 บาท ครับ นี่ครับ
ยับไหมยาย
คั้นน้ำอ้อยมา คั้นเป็นกากอ้อยนะครับ คั้นแห้งในครั้งเดียวนะครับ
มดร้องไห้แล้ว
คั้นแห้ง ไม่มีติด
โอ้ มันจะเต็มแล้วยายมาออกไหมเนี่ย
เป็นผง คั้นเป็นผงเลยนะครับ ก็ประสิทธิภาพการรีดน้ำค่อนข้างดีนะ ถ้า
เอาเจ้าไปล้าง
สนใจก็
ใหม่เลย มันสะอาดเลย
สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ